มีใครจะเอาไหม
มันน่าจะอยู่ใน
ตรงไหนราม
ไปก่อนเลยเดี๋ยว
ไอ้ดีจีดีจีเลยขอดีจี
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
ที่ไหนที่ไหน
เก่ง
ตกหลุดยัง
ไล่กูคันหนึ่งกับพอนะ
ที่ไหน
รับถึงอะไร
ที่ฟาร์มเข้าที่ฟาร์มเข้ามีตลอ
ไอ้จะลุงอยู่ไหน
ต้นหนึ่งใครวะ
แกไม่แกไม่แก
จดเวลาจดเวลาจดเวลา
อยู่ไหนห่อศพห่อศพพี่จะลง
จะลุงอยู่ไหนจะลุง
ชั่วโมงนะอย่าลืม
รีบห่อนะรีบห่อนะโอเคปะ
เฮ้ยมึงอย่าปล่อยตำรวจขับผ่านเดี๋ยวสามสี่
ไปเจอบีเอ็มนะเฮ้ยช่วยหน่อยดิทำหมีทำหมีเหมืองอะ
หัวขาวๆรองเท้าแตะ
ทำหมีทำหมีช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยกูโดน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 
ต้องมาต่อสี่อ่ะเพื่อน
ไม่ทัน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 
สี่บ้านดีจีนะลายบ้านดีจีนะ
โดนแต่งหนึ่งกูโดนแต่งหนึ่งเขา
สองศพนะ
ไฮเวย์ไฮเวย์
ช่วยเจนหน่อยดิเจนมันอุ้มนานแล้วอ่ะฮัลโหลมึงได้ยินกูป้า
ช่วยหน่อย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 
ไอ้กว่าเหมือนกัน
ร้านกิจออกมาทางร้านกิจดิ
เมื่อกี้ใครโดนบีเอ็มปะ
กูนี่ไงสัตว์เหมืองอ่ะเหมืองเหลืองๆรถเหลืองๆอ่ะเฮีย
ทีวีเหลืองอย่าเพิ่งไปดิ
กูอยู่กูอยู่เพื่อน
มาช่วยกูดิสวยดิรามดิ
แล้วก็ทีวีเหลืองอ่ะ
ไม่ได้ถือศพใช่ไหม
ถือศพอยู่
เนี่ยไม่รู้ใครโยนศพเนี่ยเลยถือต่อให้เนี่ย
เออพี่มาตรงเสาสี่เลยเสาสี่เดี๋ยวช่วย
ผมอุ้มให้อยู่ไหน
มันมีรถตำรวจคันเดียวเองปืนมึงมาช่วยยิง
มาช่วยหน่อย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 
ช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
โดนตลอไล่ตรงลูกบอลเหลือง
ไอแซนบอกบอกจุดดิแซน
อยู่ตรงเขาเนี่ยเขาเขาเหมืองอ่ะ
สภามึงมาเข่าสภาก็ได้เดี๋ยวกูเหินไปเข่าสภา
เขาสภาไปเขาสภา
กูจะเกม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 อยู่โฮมโปร
ไอแซนตามอยู่วะแซน
มันไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
มันตามกู
โอเคโอเค
กูจะเกมนะกูจะเกมนะอยู่โฮม
ห่อไม่ได้หรอพี่ตอนรอไม่ได้ห่อไม่ได้นะ
ไอ้เอหัวขาวนี่เกินเวลาเนี่ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนวะ
ยังยัง
เจสอยู่ไหนเจส
เดี๋ยวกูลงไปเหมืองตรงเหมืองเหลืองๆอ่ะเหลืองๆรถเหลืองๆอ่ะเหมืองอ่ะ
แค่คันเดียวตัดให้หน่อยดิ
รถเหลืองมันก็ตรงไอ้นี่ไงไอ้โอซิเดียน
ซิเดียนอ่ะรถเหลืองอ่ะแล้วเมื่อกี้กบเขียวไปไหนวะไอแซนอยู่ไหนวะแซน
มึงจะเป็นแล้วไม่กูเหลือให้ไหนเจ๊ตรงไหนเจ๊
แล้วพี่จะแล้วจะลงพี่จะลงนี่นี่
เย็ดแม่มึนจังวะ
ไล่เยอะกูยื้อกูยื้ออยู่
เร็วเร็วรถเหลืองรถเหลืองมาถึงยังถึงยังถึงยังเร็วไอ้เหี้ยพูดดิเหี้ยคุยอะไรสัตว์เหี้ยเล่นมึนจังวะ
กูเกมกูเกม
มารอรับศพต่อเลยนะ
พอแล้วห่วยมึงเขารู้กันตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เร็ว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 
โยโยโย
สวยลงมากูลงมาอะไร
เออมันไปแล้วมันไปแล้ว
สวยเบมันมาข้างหลังเห็นมันไม่ไปมันมาเห็นปะน่ะ
เอาดิเอาบีมมาดิ
เอามาดิเอาบีเอ็มมาดิเอาบีเอ็มมาดิ
ตามมานี่ตามไปเดี๋ยวกูซ่อมรถก่อน
ยิงมาดิ
ไปหาที่ซ่อมไปหาที่ซ่อมรอด
เย็ดแม่ สวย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 
ไปเลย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 มันหนีไปแล้ว
เฮ้ยเอ จี ที พี ข่าวพวกมันคันหนึ่งนะเว้ยตามกูอยู่เห็นป่ะข้างหลังอะแซนแซนข้างหลังข้างหลังเพื่อนหันหลังมาหันหลังมาแซน
ไอ้แซนมึงเอาศพกูไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปช่วยเอาศพ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
ผมก็อุ้มอยู่ของผมอีกสี่นาทีเอออีกสี่นาทีเออ
ไปเลย
แซนแซนมาแซนแซนปะ
เคสผมอีก
เจไปไหนต่อจีพีดีขาว
มันหนีแล้วเพื่อนมันหนีแล้วเพื่อน
กบขาวเมืองเจอบีเอ็มนะกบขาว
ผมผมพี่เกสผม
ไอ้เองอุ้มอยู่ปะ
อะไรก็ได้เพื่อน
ไม่ได้อุ้มไม่ได้อุ้ม
เองเฝ้าพี่หน่อยพี่ขอเติมมันที
เฮ้ยมันตามกูอยู่อ่ะตั้มตั้มอยู่เขา
ปั๊มดีจีอ่ะ
เขาสะพานเนาะ
พี่สวยนะบอกพี่ตุนนะ
เขาไหนนะเพื่อนเขาสะพาน
เขาสะพานเออเดี๋ยวกูเหินไปเขาสะพานกูลากไปเดี๋ยวกูลากไปกูลากไป
โรงพยาบาลขอคนนึง
มันอยู่นะ
บ้านซาเวดอะตั้มบ้านซาเวดอะ บ้านซาเวดอะ
ไหมโรงพยาบาล
ถึงมาถึงมาคนนึง
รัวเลย
ไอ้มามามามันอยู่มันอยู่มันอยู่ปั๊มมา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 
ไปโรงพยาบาล
โรงพยาบาลโรงพยาบาลคน
ไม้หนึ่งคนไปช่วยโรงพยาบาลหน่อยไม้
พี่เกสหนีหนีหนีมัน
พี่ติ๋ม
หลังเขาบอกไม่มีปืนไหม
พี่ติ๋มรีบไปไปคุย
ไปแล้วไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไปแล้วอย่าอย่าอย่าเติมนะปั๊มดีจีอย่าเติมนะอย่าเติมเด็ดขาดนะ
ไอ้ลิศเจอเมืองบนได้ป่ะลิศ ไอ้ลิศไม่ไม่สารอะไรก็ได้
ญาติมันอยู่ไอ้เนี่ยมัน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 ฝรั่งอ่ะ
อยู่รถเหลืองผมอยู่รถเหลือง
นะหลังโรงพยาบาล
โลโลซอซี่เราช่วยเพื่อนหน่อยนะซอซี่อ่ะ
ผมกำลังไปบ้านรีเวทอ่ะมี
โลพี่ซอซี่มีคนช่วยเพื่อนไหมเพื่อนจะโดด
สุสานปะสุสานนะรอสุสาน
ไม่เอาไม่เอาสุสานมันขับมาตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
เสื้อผ้า หลังร้าน
สอสี่มีคนรับเพื่อนไหมที่
ฮัลโหลสาวสี่มีคนรับเพื่อนไหม
ไอ้รามรามอุ้มอยู่ป่ะรามเพื่อน
บ้านรีเวทนะ
อยู่อยู่เพื่อนฮัลโหลสาวสี่ไม่มีเพื่อนหรอ
จะเออแล้วนะเว้ยเอเอเอไม่เกินห้าทีนะ
เออชุบหัวเทานะ หัวดำมันนะชุบหัวเทานะ ได้ยินป่ะน่ะเขาบอกแล้วนะ ไอโฟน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 มามา โฟนอยู่ไหนบ้าง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่เจดเหรอพี่
ของพี่เนาะ
เออ
พี่มีศพมีศพ
มีสองศพสองศพ
บนรถมีน้ำมันป่ะขนาดนั้น
เจอบีเอ็มมานะอยู่แถวเนี้ย
แล้วผมมีน้ำมัน
เจ๊จะเติมน้ำมัน
อยากได้บอสกลับคืนมาตอนเนี้ย
น่าจะอุ้มบอสอยู่นะ
มันอยู่ในรถบีเอ็มตั้มไอ้บอสอยู่ในรถบีเอ็มมันนั่งหลังไง
ใช่ไงนั่นแหละ
สามสี่สองศพนะ
ต้อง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 เจอมันอ่ะต้องเอามันอ่ะ
พี่เจเป็นไง
ที่ผมเจอโอกาสที่แม่งจะได้แล้วแต่แม่งไม่
เอาศพมาแล้วไปไล่ไป โซนแบบหนามกอล์ฟอะมันอยู่โซน
เมื่อกี้เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยมันก็ได้แต่มันเสี่ยงไปเว้ยแต่เราเสี่ยงที่สี่สองศพไงมันไม่เสี่ยง
ที่ได้ศพจากโรงพยาบาลแบบเมื่อกี้รอดปาโดนไล่อ่ะ
รอดรอดรอดแล้วรอดแล้ว
มันทีนะเคสแรกๆอ่ะสามนาที
แซน
กูรับโฟนกลับมาชุบกู
เราจ้องเราจ้องเมาก็ได้แล้วจ้องเมาก็ได้เดี๋ยวพี่ไปอยู่กับเจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปอยู่กับเจให้
เอามาให้ผมเอาที่ไหน
อ่ะ
อ่า
อยู่บ้านอินเวดเนี่ยร้านร้านเสื้อผ้าบ้านอินเวด
ด้านหลังใช่ไหมอยู่ด้านหลังใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
ใครมีกระสุนบ้าง
กูเป็นไรรถกบมันติดติดกับขโดดเทียนมันบอดหรือเปล่าเนี่ยเป็น
มันโดนเว้ยเมื่อกี้
บ้างพอลงมา
เออต้องด่าไอ้เหี้ยชอบเงียบกันในสัตว์เย็ดแม่ ชอบเงียบกันไป
กระสุนกระสุนกระสุนพี่เจหมดพี่เจจะเข้าโรงพยาบาล
ชอบแบบไอสัตว์ต้องให้ด่าถึงจะแบบกระตือรือร้นถึงจะแบบตื่นอ่ะไอ้เหี้ย
หมดว่ะ
ไม่มีใครมีใช่ไหม
ยุ่มอยู่โบโล
ป่วย เดี๋ยวเหี้ยโดนยิงยางแต่แบบไม่ช่วยกูเฉยสัตว์กูรั่วเลย
ตำรวจรถแรงตามมึงไปนะพี่เกตโซที่พี่ขับอยู่อ่ะ
แล้วช่องแล้วช่องแล้วช่อง
บวกสี่นะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเพื่อนอ่ะเพื่อนเราอ่ะบวกสี่นะแต่ไม่ช่วยกูกูงงเหมือนกันไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรอ่ะ
รั่วชิบหายไอ้สัตว์ มันมึนเว้ยเหี้ย
จอดทำอะไรของมันวะ
เดี๋ยวอยู่ไหนอยู่ไหนไอ้เหี้ยพูดแบบหลายรอบจัดไอ้สัตว์ สวยไอ้เหี้ยนี่เออสองรอบแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยะเออสองรอบแล้วเว้ยไอ้เหี้ยขยะสวยพี่สวยสวย
ช่วยเราตาม
ใครใครใครอยู่เขาโอเคนะใครอยู่เขาโอเคน้ำดำรถใครอะ
ตรงแดงตรงแดงของใครอ่ะตรงแดง
นะ
ตรงวงแดงที่เกิด
พี่มีใครมีกระสุนให้เจไหม
พี่ของใครอ่ะวงแดงที่เก็บอยู่
ต้องรอพี่โตเกียวอย่างเดียว
ใครวะ
โตเกียวอุ้มอยู่
เอ้ตั้มโดนอะไรอ่ะให้ไปช่วยเปล่า
ตั้งมันไม่เป็นไรมึง
เคสเคสผมเบอร์แล้วเคสผมเบอร์แล้ว
สวย สวยน้องชาย
ใครมีปืนเล่นทะเลทรายบ้าง
ศพไปนะที่ให้พี่ห่อที่
เท่าไหร่นะ อ๋อ
เดี๋ยวมา
เจเจเจมึงอยู่ไหนเจ
เอาสุนให้เจหน่อยดิพี่ กระสุนรอบ
รถพี่โรงพยาบาลตรงนั้นพี่
โรงพยาบาลไหน
โรงพยาบาลเนี่ยพี่ในชายศพนึง SMD
ของกิวเท่าไหร่เหรอจะลง
สามสิบศพ
เออแล้ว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 
บีเอ็มมันสีอะไรนะสีขาวป่ะ ดำสีดำสีดำ
สีดำ
มีรถประมูลสีขาวของมันป่ะ
มึนชิบหายเลยวันนี้มันเล่นอะไรกันวะแก๊งเราอ่ะ มันเงียบๆมันแบบเป็นอะไรวะ มันเมมกันเหรอหรืออะไรเป็นอะไร
ตัดไม้ตรงที่โพไม้อะ
โอเคโอเคกำลังขึ้นทั้งนั้น
ออกเลยนะ
ลุงหอตอนกี่โมงอ่ะ
แตกหนึ่งยาง